ก็จบมาก็สักเลยครับ
มสามเนี่ยเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นเป็นปีมังกรทองด้วย
เออเออเออ
ผมจำได้แม่นเลยปีมังกรทองแล้วผมสักปีใหม่ด้วยก็ล่อกันคืนปีใหม่เลยครับกับเพื่อนแต่แม่ผมว่าเดี๋ยวเอาอีโต้ฟันหลังแหกชิบแล้วว่าอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าผมไปหลงไหลโอสคูได้ได้ยังไงมันสวยแบบบอกไม่ถูกครับ พวกนี้แสบๆกัน
อันนี้จัดมาเออข้างๆจัดมาจัดมา
อ่าอาจารย์มาแสบๆคันๆไม่เท่าไหร่
แต่คอนี้แม่งไม่ไหวจริงๆอ่ะแล้วมาตรงนี้รูปขอโทษนะตรงนี้
ไม่ตรงนี้ไม่ไหวฮะตรงนี้ผม ได้เลยฮะ
อ่ะมาเนี่ยนี่ขอดูตรงนี้หน่อยเอ
ได้เลยฮะ
อไอ้รูปนี้ใช่ไหมที่คุณภูมิใจมากเลยโอ
นี่ฮะรูป้นี้ก็ชื่อนี้ครับชื่อพ่อชื่อแม่เนี่ยภูมิใจมาก
คุณพ่อชื่อ
คุณพ่อชื่อแกะครับคุณแกะแกะครับ
แก๊กแม่ แกะอ๋อแม่ชื่ออะไร
อ่าคุณ แม่ชื่อกาญจนาครับ
เออแม่ชื่อกาญจนาที่เห็นนี้นี่คุณ
ใช่ ใช่ ใช่อันนี้ผม
ลูก
อันนี้ลูกแล้วก็อันนี้คือไมค์ครับไมค์ร้องเพลงตอนนี้ผม
เมีย ไอ้ตรงอกนี้เป็นไงเนี่ยเนี่ยเล่าอารมณ์เพราะว่าคุณบอกเจ็บมากเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าตรงอกตรงชื่อพ่อชื่อแม่นี่ไม่เท่าไหร่ครับ
อ่าอ่าตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ
แต่มาช่วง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 
ช่วงลิ้นปี่
ช่วงช่วงรูปข้างล่างเนี่ยโอ้โหแบบ
ช่วงเนี้ย
คือมันหายใจไม่ทั่วท้องครับเราไม่ได้
เออ
เราไม่ได้เก่งนะฮะมันเก่งเองผิวหนังมันเก่งเองแล้วพอมันเก่งแล้วมันเก่งไปยันทั้งหมดเลยทุกส่วน
เออ เกี่ยวไหมว่าคุณเป็นคนที่ผอมมากด้วย
เกี่ยวครับเกี่ยวเป็นคนที่ผอม
คือช่างบอกเลยใช่ไหมว่าเพราะว่าเล็กผอมมาก
ใช่ครับ เวลาสักเข้าไปเนี่ยฮะตรงไหนที่มันเป็นกระดูกเลยนะเวลามันกรีดเข็มเข้าไปอ่ะมันจะเหมือนเนื้อแยะออกจากกันนะแล้วแบบมันจะแสบๆแบบ ฉีกๆกดกดกึดกึดแล้วตรงไหนทิ่มเข้ากระดูกนะกระเทือนขึ้นหัวเหมือนกันครับสะเทือนขึ้นหัวเลยมันจะอืมแล้วยิ่งกดยิ่งขยี้อ่ะมันจะอืมขึ้นหัวในหัวเราจะดังอืมตลอดเวลาเราต้องหาอะไรต้องนึกอะไรอยู่แบบนึกเพลงก็ได้ฟังเพลงแต่ส่วนใหญ่เวลาผมไปสักที่ช่าง
เออเออ
ช่างเขาจะเปิดเพลงเปิดตลอดเออเพลงยังช่วยเราได้บ้าง
เออ เออเออเอออันนี้คือคุณกี่กี่รอบอันนี้ไม่รวม
ครับ สามรอบครับ
สามรอบ
สามรอบ
ไม่ไม่รวมชื่อพ่อชื่อแม่เนาะ
ชื่อพ่อชื่อแม่รอบเดียวเลยครับพวกพวกนี้รอบเดียว
อ่ะโอเค อ่ะก็คือเฉพาะช่วงอันนี้สาม
ใช่ครับรอบสุดท้ายนี่สักตั้งแต่ผมจำได้เลยตีหนึ่งสิบห้าเสร็จมาหกโมงกว่าครับหกโมงกว่ากับเจ็ดโมงผมจำได้แม่นเลยครับ
ตลอดตั้งแต่เข็มลง
มันก็ซ่านตลอดตั้งแต่เข็มลงนะครับจนแบบหกโมงกว่านี่จะทานไม่ไหวแล้วมามาลงมงกุฎนะฮะช่างผมเหลือกี่สี่ครับแสบมากเลยครับ
แต่ขนาดที่คุณคิดว่าเฮ้ยไม่น่าสักเลยว่ะคิดปะ
ในหัวตอนนั้นมันคิดไปต่างๆนานาแล้วอยู่แล้วพี่แบบผมเมื่อไรจะเสร็จว่าโอ้โหช่างโอ้โหผมไม่ไหวแล้วเนี่ยนึกนึกในใจนะแต่ไม่ได้พูดให้ช่างได้ยินช่างที่สักผมจะเป็นคนแบบนี้พี่คือถ้าบอกว่าเจ็บเนี่ย
<laughs> เออ เออ เออ
จะผ่อนเข็มและถ้าพูดย้ำๆอยู่แบบนั้นจะเลิกสักทันที
ฉะนั้นเราเลยไม่พูดมากไม่ได้
ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวงานไม่เสร็จครับ
<laughs> เออเออเออก็คือคือคิดในใจอ่ะ
ใช่คิดในใจครับ
อาจจะมีบ่นแบบว่าเป็นช่วงๆบ้างถ้าแม่งไม่ไหวจริงๆก็คือโอ๊ยเจ็บแต่แต่ก็ไม่ไม่ได้บ่นให้ให้เขารู้สึกว่า
อ่ามี ใช่
เฮ้ยกูไม่เอาแล้วบ่นยังไงไม่ได้นะ
ผมจะผมจะใช้วิธีนี้แทน อืม อยู่พันเนี้ย
เออ
แต่จะเป็นช่วงระยะสั้นๆไม่ได้ยาวมากให้รู้ว่าอืมจะไม่ไหวแล้วนะอะไรวันเนี้ยช่างเขาจะรู้เพราะช่างเขาซักผมมาทั้งตัวเขาจะรู้อาอา
เออ เออ
อาการผมว่าเป็นยังไงฮะ
คือ คือคิดดูเจ็บคือเจ็บเนี่ยคือเจ็บก็เจ็บอ่ะยังต้องมาแบบเกรงใจช่างอีกอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคือช่างเขาทำให้ผมมาตลอดครับช่างคนนี้ผมผม
เออ
สุดๆครับ
เอาแล้วก็ขามีไหม
โอ้มีครับหน้าขาหน้าอะไรนั่น
ให้คุณไม่สักเยอะมากเลยอ่ะ
แบบ แบบ ผมอยากกระทกให้ดูมากเลย
เออเออเออเอาเอามาโชว์โชว์หน่อย
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งไปเดินไปเดินเส้นทับมาครับเนี่ย
เออ ให้คุณแม่งก็ไม่เข็ดนะ
เนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยทั้งทั้งหมดเลยครับนี่อันนี้ยังไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลย
เล็กแต่คุณก็ไม่เข็ดนะ
ไม่เข็ดครับชอบ
<laughs> เออเว้ย
นี่ นี่ก็มีฮะเนี่ยยังยังไม่ได้ไปแก้ครับเป็นงานเก่าๆที่ของช่างสักไว้แรกๆเลยครับเยอะ
เออ เป็นรูปอะไรอ่ะ
มายันเป็นแบบเหมือนหัวกะโหลกถือปืนไขว้เป็นงานแบบ
อ่าก็ก็ออกก็ออกโอสกูแล้วเหมือนกันนะ
แบบนั้น ใช่ออกโอสคูครับคือจะผสมกันก่อนงานพวกนี้จะสักนานแล้วครับจะสักก่อนพวกพวกนี้ด้วยซ้ำมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบหลงขาคือผมสักไข้กินเลยนะพี่สัก
สักไข่
สักไข้
อ๋อนึกว่าสักไข่
คือ คือเป็นไข้เลยอะคือผมตอนนั้นผมบวชเป็นพระผมจำได้เลย
เออเออ
อันนี้ผมเล่าให้ฟังได้อันนี้เป็นเรื่องหาจริง
เออเออ
ผมบวชเป็นพระใช่ไหมช่วงนั้นแล้วช่างอ่ะเขาก็จะแบกกระเป๋าเป้คือผมจะไปขอหลวงพ่อเลยว่าผมอยากจะสักผมก็สักบนวัดพี่เชื่อไหมแล้วเครื่องเครื่องคอยเนี่ย
เออ เดี๋ยวกัน คือสักสวยงามเนี่ยเหรอ
ใช่สักสวยงามครับ
แล้วหลวงพ่อเขาให้เหรอ
ขอหลวงพ่อเลยว่าขอสักบนวัดนะต้องไปขอก้อนครับต้องไปขอก้อนเพราะเครื่องคอยมันดัง
เออเออ
อืมดังลั่นวัดเลยจริงๆดังลั่นวัดเลยอันนี้หาจริงครับแบบพระเขาก็ออกมามองนะว่าพระแก่ๆพระหนุ่มๆนี่มันทำอะไรกันว่ามันอะไรมันเกาะกลุ่มอะไรกันว่าซักกันอยู่บนวัดอันนี้อันนี้พี่สำหรับพี่ๆที่เข้าวัดเข้าวาเล็กต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าเล็กขอขอหลวงพ่อแล้วนะฮะ
แต่ว่าขอแล้วนะแต่แต่แต่เอาจริงๆเนี่ยรอให้สึกก่อนก็ได้เนาะ
นะ ครับขอแล้วนะครับขอหลวงพ่อแล้ว ใช่แต่ว่าไม่ได้ครับมันต้องต่อเนื่อง นะ
<laughs> โอเคโอเคอ่ะต่อต่อแล้วไงต่อ
แล้วผมซักเนี่ย
เออ
วันแรกเลยผมจำได้เลยผมซักขานี้ที่เป็นสีฟ้าๆที่เห็นนะแต่ยังทกไม่สุดแล้ว
ครับ
ซักเสร็จปุ๊บแล้วผมบอกช่างพรุ่งนี้ มาซักขาให้ผมอีกข้างหน้าขามันจะได้เท่ากันช่างบอกว่าเงี้ยโหยคุณเดี๋ยวไข้ก็กินหรอก
เออเออ
เดี๋ยวก็นั่นหรอกผมบอกหมาเถอะผมทนได้อ่ะได้ซักข้างนี้เสร็จไปแล้วก็อีกวันช่างเขาก็มามาซักใช่ไหมผมไข้กินขาเข็มเลยอะผมผมซักจนแบบปากซีด
เออ เพราะมันเพราะเพราะมันเจ็บด้วยแล้วมันนาน
มันระบมข้างนี้แล้วครับแล้วมันก็ยังเจ็บอยู่แล้วอีกวันมาซ้ำข้างนี้มันขึ้นไข่ดันจริงๆครับมัน
ขึ้นไข่เลยเหรอ
มันวิ่งขึ้นไข่ดันมันขัดไปหมดเลยแล้วไข้
คือไข่ไข่ดันถูกป่ะ
ใช่มันจะเป็นเหมือนคนเป็นไข่ดันนะแบบนั้นเลยมันวิ่ง
คือเจ็บไข่เลยใช่ไหม
ใช่มันวิ่งขึ้นมันปวดมันกระถานแล้วไข้กินเลยครับเนี่ยที่ซักไม่เสร็จที่ต้องมาแก้ที่เป็นยอมๆสีแดงเป็นยอมที่มันไม่เสร็จที่มันเละๆแบบนี้คือผมบอกช่างละเลงเลยโอ้ผมไม่ไหวแล้วละเลงเลยครับแบบโอ้ ช่างไม่ไหวดมยาดมมั่งอะไรมั่งแบบปากเปิกซีดหมดแล้วฮะต้องขอ
แล้วคิดดูอยู่ในขอขอโทษนะแล้วอยู่ในผ้าเหลืองอะ
ใช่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 ครับ
นั่งสักอย่างนั้นอะ
ใช่ครับแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วจนแบบช่างบอกให้พอแล้วก็ผมก็
ช่างคนเดียวกันปะ
ช่างคนเดียวกันเลยครับ ช่างคนเดียวกัน
ไอ้คนนี้เขารักคุณมากเลยนะ
ใช่ครับเป็น
แบกกระเป๋าเข้าวัดไปสักให้คุณเนี่ย
ใช่เป็นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่
เออ
สมัยที่อยู่เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเป็นสมัยตั้งแต่เด็กๆแหละ
เออเออ
ต่อไกลอะไรด้วยกันแต่เขามาหันเหหันเหมาเป็นช่างสักนะฮะเขาวาดรูปเก่ง
เออ เออ
แล้วก็มาสัก
บวชนานบวชอยู่นานไหมครั้งนั้น
ผมบวชมาอยู่สิบกว่าวันครับ
นี่เดี๋ยวนะสิบวันนี่คุณยังอดใจไม่ไหวคุณยังต้องเรียกช่างมาสักเหรอ
คือผมเป็นคนที่ เราเราเราเป็นพระหนุ่มอะครับพระหนุ่มที่แบบคือทำวัดปกตินะศาสนาเรานับถือพุทธอยู่แล้วเราก็ปฏิบัติตามทุกอย่าง
ใช่
ทำวัดปกติอะไรปกติแต่กลางวันนะเราไม่ได้กวาดลานวัดลานวัดก็กวาดกันเสร็จแล้วอะไรพะเนี้ยยามว่าง
เออ
ใช้คำว่ายามว่างครับแต่ผมเคารพกฎของวัดอะไรทุกอย่างนะผมขอหลวงพ่อนะย้ำขอหลวงพ่อนะครับแล้วก็
เออ
แล้วก็แล้วก็ศีลไปแล้วไปฉีดยาคุณหมอถามว่าหลวงพี่หลวงหลวงพี่พันอะไรที่ขาวะเนี่ย
เออ เออเออ เออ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 
บอกอ๋อพอดี สักไว้ครับ สักไว้
อ๋อก็บอกเขาตรงๆ
ใช่บอกตรงๆแล้วก็
บอกเขาฉีดยาให้
ใช่แล้วคุณหมอเขาก็ฉีดยาให้เข็มเดียวครับอีกอีกวันก็หายแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้อีกสักวันสองวันผมก็มาล่อพวกเตาท้องพวกอะไรต่อนะฮะ
อืม อืม เดี๋ยวกันนะอันนี้ก็คือสักในวัดเหมือนกัน
ใช่เตาท้องตัวนี้สักในวัดครับ อันนี้จะเป็นแก๊งหลวงพี่ที่เตาท้องมีที่สองคนครับมี
เอามีมีพระเหมือนกันสองสององค์
มี มีผมก็อีกอีกองค์หนึ่ง
คุณเป็นคนที่มีแววตาเนี่ยที่มีความสุขมาก
ครับ
ที่สุดเลยนะเวลาคุณเล่าเรื่องรอยสักอะคือมันบอกมาแบบ inner คุณนี้แบบเยอะมากเลยอะเรื่องของการสักอะคือตาคุณแม่งมีความสุขมากเวลาคุณเล่าอะ
ผมชอบผมชอบ
สุดยอดเลยอะเออ
ผมผมสนุกกับสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมเอาเข้ามาในชีวิตของผมผมจะสนุก
เมื่อกี้ตอนเปิดมังกรอะเห็นมีสักยันต์อยู่
นี่ช่างสักคนเดียวกันนะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่หลวงพ่อเหรอ
ไม่ใช่ครับยี่สิบเก้ายอดเนี่ยคือตอนนั้นน่ะอันนี้ผมเล่าเลยนะ
เออ
ยี่สิบเก้ายอดที่สักเนี่ยตอนนั้นน่ะช่างสักอ่ะที่สักคนเดียวกับผมเนี่ยเขาชื่ออาจารย์เดฟเขาก็ไปสักอยู่ที่สำนักอยู่พักหนึ่งสักให้อาจารย์ที่เขาลงลงลงของลงอะไรแบบเนี้ย
เออเออ แล้วตอนที่คุณสักลายเนี้ยคุณไปสักที่ตำหนักป่ะสำนักป่ะ
สักที่บ้านหรือที่ตำหนักผมจำไม่ได้นะอันนี้นะอันนี้ผมจำไม่ได้นานมาก
ไม่อันนี้อันนี้ลงของป่ะ
หลงครับที่ที่หลงที่ที่หลงเพราะว่าอันนี้ผมผมพูดจากใจผมเลยนะ
เออเนี่ยเล่าเออ เออเออ
คือผมเป็นคนสมัยใหม่แล้วแต่ผมเชื่อคนสมัยก่อนที่สักหมาของขึ้นผมเชื่อแต่อาจารย์ใหม่ๆเนี่ยผมผมไม่ค่อยเชื่อที่ปลุกของขึ้นผมก็ไปดูมานะปลุกของ
อ่า เออเออเออ
เฮ้ยมันขึ้นยังไงได้ยังไงว่าสักแป๊บแล้วไปหลงนี่แค่เป่าพูดพลาดพูดพลาดแล้วก็วิ่งกันตุ้งนังตุ้งนังวิ่งกันอีลุงตุ้งนังว่าต่อยเสาบ้างอะไรบ้างเอ๊ะมันเป็นยังไงวะอาการเนี่ยไหนดูหน่อยสิก็บอกว่าผมไม่เอาของนะไอ้ผมผมไม่สักพวกอ่าพวกหนุมานหรือสักเสือสักอะไรนะผมขอยี่สิบเก้ายอดพอแล้วก็ผมจะไปหลงดูว่าอาการของผมที่พนมมือที่เขาเป่าเนี่ย
เออ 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 อ่า
มันมีมันมีอาการไหนเกิดขึ้นกับตัวผมบ้างทั้งทั้งที่ผมแบบนั้นนะ
เออ เอออ่ะ มีไหม
หมีครับหมีด้วยด้วยด้วย
มันมาอารมณ์มันเป็นไง
ด้วยคาถาเขาด้วยด้วยด้วยอะไรด้วยผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่ลบหลู่นะครับผมแค่อยากลองดูว่าว่าของจริงเปล่า
แต่จานเดฟนี่ไม่ไม่ได้สวดลงนะ
ไม่ได้สวดครับอาจารย์เดฟเป็นคนแค่สักอาจารย์เดฟเป็นคนแค่สัก
มีมี มีอาจารย์อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่อาจารย์นั้นเขาจะหุ้ม
เดฟก็สักไปและอาจารย์คนนี้เขาก็เขาสวดไปเรื่อยๆเลยเหรอหรือเขาทำไงวิธีการอ่ะ
ใช่ ใช่นุ่ง ต้องสักเสร็จก่อนครับแล้วก็ไปหลงพวกอักขระนี่จะขาดไม่ได้ขาดตัวหนึ่งก็หลงไม่ได้
อ๋อ
สมมติเส้นขาดหรืออะไรวะเนี่ย
ไออารมณ์ที่คุณบอกว่ามันแปลกๆเนี่ยก็คือตอนนั้นก็ต้องสักเสร็จแล้วถูกป่ะ
เสร็จแล้วแล้วก็ไปนั่งคุกเข่าหันหลังให้อาจารย์อาจารย์เขาก็อยู่ข้างหลังคุกเข่าพนมมือ
เออเออ เออ
อ๋อสวดเป่าสวดเป่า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 ไปเป่ามาคือมันซ่านทั้งตัวเลยครับ
มันเจ็บซ่านอย่างเงี้ยเหรอ
คือเราคนปกติเนี่ยร่างกายเราปกติถ้าเราไม่โดนตบหรือโดนอะไรให้มันแบบให้ให้มันแสบๆซ่านๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการนั้นเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตะคริวกินอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีอาการตะคริวกินตอนนั้นที่ผมไปนั่งอ่ะผมก็ไม่มีอาการตะคริวกินหรือว่าทับแขนตัวเองให้เป็นเน็ตเป็นชาอะไรไม่มีนะแต่มันซ่านทั้งตัวเลยรู้เลยว่าแสดงว่าคุณมีของเออผมเป็นคนที่เคารพอยู่แล้วนะพ่อกงพ่อแกเข้าไปข้างในมีเสียงพ่อแกผมยกมือไหว้ทุกอย่างแต่เพียงแค่ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังเป่าอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมกับพวกเด็กๆที่มันขึ้นเนี่ยหรือว่ามันเป็นแค่อุทานมู
เออ อืม เออ เออ อ๋อ คุณเลยมั่นใจว่าที่วิ่งเป็นลิงเป็นหนุมานเป็นอะไรเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงด้วยอะไรวะเนี่ย
พอโดนด้วยตัวเองเลยรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งน่าจะน่าจะจริงวะทำไมถึงยี่สิบเก้าย่อนะ
ใช่ ผมเขาบอกว่าพวกเมตตาพวกอะไรแบบเนี้ยผมก็เลย
และหลังหลังจากสักปุ๊บนี่มีความรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นป่ะมีอะไรเปลี่ยนในชีวิตป่ะ
ลองดู ปกติครับปกติเลย
<laughs> เหรอ
ผมแค่อยากลองเท่านั้นเองว่าผมไม่ได้ลบหลู่นะพี่ผมผมขอโทษพี่ๆคนที่ซักของด้วยนะครับผมไม่ได้ลบหลู่เพียงแค่ว่าผมอยากรู้ว่าอยากพิสูจน์ว่าใช่
อยากพิสูจน์อันนี้ดีกว่าอยากพิสูจน์ว่าความรู้สึกแล้วพิสูจน์แล้วคุณก็เชื่อที่สำคัญ
ใช่แล้วใช่แล้วผมก็ผมก็เชื่อว่าเออเขามีจริงๆทีนี้ผมก็จะไม่ก้าวก่ายไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสักของอยู่แล้วผมแค่อยากลองดูเฉยๆ
อ๋อ ฟังเล็กพูดนี่คือโอ้ผมก็ ผมผมทึ่งเลยนะกับคุณนี่ถือว่าเป็นคนที่รักรอยสักมากคนหนึ่งเลยอะมากๆอะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของ
<laughs> ชีวิต
ของของชีวิต
ใช่ครับ
และผมอันนี้ผมถามนิดนึงนะว่าคุณคิดว่าการที่คุณเป็นเล็กออกอัลบั้มมีซิงเกิลเพิ่งมีซิงเกิลใหม่ออกมาตอนที่อยู่ The Voice คุณว่าตอนนั้นเนี่ยการที่คุณมีรอยสักเยอะมันบวกหรือลบ
ถ้าถ้าในมุมเล็กนะครับเล็กจะคิดบวกตลอดเวลาผมจะไม่สนใจคนที่เขาคิดลบกับผมเกี่ยวกับรอยสักที่ผมสักว่าผมสักเต็มตัวแล้วมาร้องเพลงเธอไม่ไม่ไปทำอาชีพอื่นไม่อะไรนู่นไอ้นี่นั่นอะไรแบบนี้สิ่งที่ผมทำคือสิ่งที่ผมรักคุณไม่รักคุณก็อยู่เฉยๆคุณไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายในชีวิตของผมแต่สำหรับคนที่รักรอยสักด้วยกันมาเรามาคุยกันเรามาจอยกันไม่ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่รักรอยสักคือเราคิดความคิดเห็นตรงกันถืออยู่คำว่ามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียด
เออ อ่า เออ อืม เออ แต่แต่ผมผมมั่นใจนะว่ามีทั้งเสน่ห์ในการเวลาพูดคุยร้องเพลงเพราะเสียงดีแล้วโอ้โห character คุณนี้สักนี้คือชัดเจนอะผมผมมองว่ามันบวกอะมันมันมันบวกสำหรับตัวคุณเองที่
ครับ
character คุณคุณเป็นอย่างนี้สุดยอดเลยอะสุดยอดเลยถ้าผมมองคุณเงี้ยคือคุณรักในรอยสักจริงๆแล้วคุณทำแล้วคุณก็รักในสิ่งที่คุณเป็นแต่ว่าสำหรับคนที่เขายังไม่พร้อมคุณมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ประสบการณ์คุณอะคุณแม่สักตั้งแต่มสามถามว่าควรไหมก็ไม่ควรถูกป่ะสักเยอะมากแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่บางทีเราอาจจะลืมคิดถึงอนาคตของเราไป
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณมีเรื่องอะไรอาจจะแบบเออเล่าให้น้องๆเขาฟังสักนิดนึงว่าอ่ะคุณลองลองลองอธิบายหน่อยอ่ะ
คุณ ได้ครับคุณต้องคิดก่อนว่าคุณอยากจะเป็นอะไรแต่ถ้าคุณ เลือกเส้นทางคุณแล้วคุณก็สักไปเถอะแล้วแต่คุณผมไม่บังคับอยู่แล้วเพราะนั้นนะ
อืม เพราะว่าอ้าวถ้าพูดตรงๆอะไรก็โชคดีอ่ะ
ใช่
สักเยอะขนาดนี้ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นนักร้องชนะการประกวด The Voice คือคุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดี
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เขาบอกแหละก็คิดที่ดีนะ
ใช่คิดให้ดีก่อนครับ
นะฮะอ่าแล้วนี่คุณไปสักคนพี่ชายหรือใครข้างบ้านเนี่ยอันเนี้ย
อ๋ออันนี้สักหน้าผมเออลืมไปเลยพี่ อันนี้สักหน้าผมนะครับลอกลอกลายมาเป็นหน้าผมนะ
<laughs> เออ เออทำไมหน้ามันยาวๆวะ
สัก สักไปสักมาจานหน้าใครเนี่ยหน้าผมปะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเอาแค่
<laughs>
character เหมือนพอ
เออ
คือตอนตอนนั้นผมจะไว้หนวดปั้นขึ้นไง
อ่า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 
ตอนนี้ไม่ได้ไว้แล้วมันกินไอศครีมก็ติดกินอะไรก็ติดโอ้ไปห้างนี่คนมองแบบโหมันติดต้องถือกระดาษเช็ดชู่อันคอยแบบรูด
เออ
แล้วคือผมเป็นคนที่ถ้าจะออกไปไหนเนี่ยคือถ้าแบบถ้าจะเซ็ตอะรู้ว่าตัวเองจะเซ็ตหนวดหรือเซ็ตอะไรมาเนี่ย
อืม
คือจะต้องให้เวลากับตัวเองก่อนแล้วก็ใช้
มันใช้เวลานานเนี่ยทำหนวดเนี่ย
ใช้เวลานานทำหนวดครับเพราะหนวดผมเป็นคนหนวดแข็ง
อ่า
ผมก็จะมีวิธีปั้นขึ้นเรื่อยๆปั้นขึ้นจนคือบีบไปเรื่อยๆจนขึ้นนะฮะนี่แหละก็เป็น character ผมตอนนั้นแล้วก็มันก็เลยทำให้รู้ว่าเออเอาเป็นว่าเหมือนแล้วกันอาจารย์ นะ ฮะ
แล้วนิ้วคุณสักอะไรอ่ะเออ
ชื่อผมฮะนี่ชื่อผมมิสเตอร์เล็ก
อ๋อเออถ้า M R L E
เค
K มิสเตอร์เล็กมือเจ็บไหม
ใช่ นิ้วปวดสำหรับตัวผมปวด
เออ
ปวดครับมันจะปวดปวดสั้นๆแสบๆคันๆแบบ
อืม
เหมือนเราดีดนิ้วย้ำไปแรงๆนะฮะแบบนั้นเลยแบบนั้นนะแบบดีดหลายๆที่แบบนั้นเลย
โอ้โห เออ เออ
ใครที่จะสักนิ้วลองดีดนิ้วตัวเองก่อนนะย้ำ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 นะถ้าทนได้แสดงว่าไปสักได้ครับ
อันนี้ใช้เครื่องคอยหรือโรตารี่อ่ะ
เชียงคอยครับ
ทุกวันนี้ก็ยังสักใช้คอยอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมชอบนะเครื่องคอยอะ
เออมีเสน่ห์กว่าเยอะ
แต่ช่างเขาก็มีโรตารี่ด้วยนะมีคอยด้วยแล้วแต่เขาจะเลือกแต่ละคนชอบแบบไหนไม่ชอบเสียงเขาก็จะมีเครื่องโรตารี่มาใช้
แต่คุณนี่ชอบคอย
ผมชอบคอยเพราะว่าคอยเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าความเจ็บจะมาหาแล้วแล้วนะ
อืม
แบบความเจ็บกำลังเข้ามาหาแล้วแหละ อาดพอเหยียบอ่ะอาด
เออ
แล้วแบบเข็มเอาแล้ว ต้องต้องแบบ รอให้เขาจิ้มไปทีแรกก่อน
เออเออ
ถึงจะแบบเออโอเคทีเนี้ยไปยาวเลย
โปรเจกต์สักของของเล็กต่อไปคืออะไร
ยังมีครับเหลือน่าจะเป็นเหลือของพ่อครับ
เรือเลยเหรอ
ใช่เหลือของพ่อ
คือเอาแบบแม่งพอไอ้รูปจริงๆเลย
รูปเรือจริงๆเลยที่ไปทายจริงๆแล้วให้เขาซัก
เดฟนี่ไหวไหม
โอ้สบายอยู่แล้วครับ
ตอนนี้สบายแล้วนะ
สบายครับช่าง
น่าจะเหมือนอยู่
น่าจะเหมือนอยู่สบายนี่เลยครับสักต่อจากข้างล่างเลยเราซักเป็นสมอมาแล้วครับความมั่นคง
จะสักตรงไหน เออสุดท้ายนี้อยากจะฝากผลงานหน่อยตอนนี้เออ
ได้เลยครับพี่ก็เล็กก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ก็ออกซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาเพื่อปล่อยไปเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ชื่อเพลงว่านักรักหน้าจอนะพี่นะก็ฝากไปฟังด้วยหรือดู
ครับ อืม
เอ็ม วี ด้วยแล้วกันนะครับหรือพี่ๆท่านใดที่มีฟังจากผ่านแอปก็สามารถฟังได้ที่
เออ
JOOX Spotify และก็ Apple Music นะครับหรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะติดตามเกี่ยวกับตัวเล็กนะหรือข่าวสารเกี่ยวกับตัวเล็กไปที่แฟนเพจ Facebook ครับเล็กพงศธรครับผมนะ
โหวันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากๆครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แหมวันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์คุณนี่ผมเสียดายมากเลยนะ
ชื่น นี่นี่ผมชื่นชอบพี่เป็นการส่วนตัวด้วยนะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ติดตามรายการพี่อยู่ด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณครับแหมเยี่ยมยอด
ครับ
โอ้ คือเมื่อกี้ลืมพูดไปเลยกดไลค์กดแชร์เพราะว่ามีความสุขมากการสัมภาษณ์เขายังไงฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ของเล็กด้วยนะฮะตามช่องทางของเราเลย
ครับ ครับ
วันนี้นี่ไม่ได้กะมาพูดเรื่องเพลงเลยนะกะมาพูดเรื่องรอยสักโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ ใช่เลยครับใช่ฮะ
<laughs> เพลงไม่สนใจเลย
ใช่ไม่เอาเอาเอารอยสักอย่างเดียวเลยครับ
เอาละ
คนชอบรอยสักสำหรับคนชอบรอยสักครับ
เออเออขอบคุณมากฮะสุดยอด
ครับ <laughs>
<laughs>